แม่หมอนก็ซื้อของมาให้นางหล้าเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ ของเอานี่ห่านไม่น้อยนั่นแหละ อืมเอาน้ำลาวนั่นแหละ อุดหนุนกันไป นี่ สบู่กันนกแก้วแพ็คหนึ่ง มีหาห่อ ยาสองซองคนละซองคนละสองซองกับเถาหำยาสี่ซอง กันกับน้องผู้ละผู้ละสองซองกับเถาหำสูบเถาหำกับมาประจำอยู่นี่ มากเพชรนี่ก็แพงเลยนี่สาวพันนะมึงแน่พี่น้อง
แพงอะไรแม่เอ้ยพี่ถึง
สี่สิบบาท พริกนี่ก็แพง แล้วก็ได้น้ำปลา
นั่นสิได้
ได้ปลาเด็ก
นี่ สิเพิ่นสิได้เห็ดข้าวหลามแล้ว
อืม
เงินตา
ได้กะปิ
อืม เออปี
แป้งนัว น้ำตาล ของกินใส่ในครัวเฮือนนี่แหละ นี่ก็กระเทียม ลืมเอามะนาวมาให้อะไรมะนาวยำไรจากตำมังหงมังหอย
อืม
ลืมเอามะนาวมาให้ได้แต่กระเทียม กระเทียม
อืม มึงคำบุญชูจะได้แม่เด้อ
เรื่อง กระเทียมเนี่ยก็เศร้าบาท สิบพันกีบ
ซื้อ ยังก็ซื้อมาให้ลูกจนแต่ลูกบ่มีแนวใส่พี่น้องเอ้ย
อืม ซื้อให้แหละ ครีมนวด
ยังกับบ่วิทย์แม่คือเก่าเอาผัวแล้วกะ อืม
ยาสะยางละโล
อืม
อืม
ขอบใจขอบใจ
นี่ก็แพบ อืม แพบนี่ก็ทงหนึ่งเท่าไหร่บ้าง
มันสามสิบบ่เจ้า
สามสิบสองพัน
อืมเจ้าทำนี้ค่ะ
อยู่ในราคาสามสิบสองพันกีบ
อืม
หกสิบบาท ทงหนึ่งหกสิบบาท นี่แหละไอ้มอนก็ได้เงินได้คำก็ทั้งสี่แหละจำบ่ได้นะมันจำบ่ได้น้ำลูกคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ซื้อมาให้ลูกคือเก่านี่
อืม นั่นแหละ
อืมสบายดีพี่น้องแน่น่ะลูกสาวเขาก็ได้
อืมสบายดีพี่น้อง
อืม
ยังกับบุวิทแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อมาให้
อืม
ตาหำก็เอายานี่สองซองเอา
อืม
ปันกันกับไอ้น้อยคนละสองซองอ่ะ
อ่าส
สบายดีป่ะลุงสบายพี่น้องเออ
สบายดีพี่น้องเด้อ อย่าสูบพี่น้อง
เป็นคนเข่าเลยเด้เป็นคนเข่ามาไว้นี่นี่เด้พี่น้อง
โอ้เพิ่นจะมัดเขา
ไปมัดเข่าบ่
ขึ้นมาล่ะมัดแล้วล่ะต้องลงคน
เออมัดแล้วแล้วบ่เข่าฮะ เดี๋ยวคนมากองไว้นี่
เป็นผู้มัด
คนไว้นี่
นี่ได้มาม่ากินได้เด้
สิแล้วแล้วบ่ คนเข่าสิแล้วแหละ ฮะ
สอง
แล้วแล้วคนแล้วแหละ
ยังเลยยังไปหาเอาอยู่
เออไปหาบเข่าบ่เลยนี่
เข้าหาให้
เออไปไปคนฮะ
ไปไป
เป็นสองกับน้องคนคนเข่าพี่น้อง เท่าห้ำกับเท่าหน่อย ไปหาบเข่า มากองเมียน จนพ้นตก แล้วก็แห้งแล้วเข่าก็ได้ มากองไว้แล้วก็ อื่นก็พาด เรื่องยังอีกจักหาบ สิแล้ว เขาก็มากอยู่ได้อแล้วเขาก็ได้ เม็ดเต็มเต็ม อาเพิ่นไปสี เอามาให้นางหลาสิบโลของเสานี่ เม็ดก็สวยอยู่ งามงามขาวๆแม่หมอนก็เอาเมื่อมา มื้อแรงยังสิมา นางหลาให้สามโล ให้แม่เมื่อมา สิแล้วแล้วบ่มาเท่านี้บ่ ฮะยังให้ได้อีก เออมีแต่คนซื่อๆเปล่า ยังกะว่าจังหาบ เออคนมาไว้ยันพ้นตกแรง มันมันแห้งแล้วมันบ่แห้งแล้วเขาฮะ เออเออ เออเออ เมื่อผึ่งว่าอยู่เทิงคนละ นักบ่หันมากอยู่เนาะเขามากอยู่เนาะ คอยว่าเขามากมันเต็มอยู่ได้เขานะ นักเลย เออ ใส่จังมัดอ่ะนะนักบ่ ข้างละสิบ ข้างละสิบมัดเศร้ามัด สมควรจะได้มันเข่าก็เต็มเลยพี่น้องเข่าก็มากอยู่ได้ เข่าบ่ได้รีบ เข่าเป็นหมากอยู่ เบิ่งให้ทางไหน เออยังตัวนี้ยังหายหน่อยตัวนี้ เออหายหน่อยตัวนี้ก็หาบเดียวก็หมดตัว เห็นบ่หอดบ่เศร้าหมัด สองสี่หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด พอดีหาบหนึ่งก็พอดีหมดเนาะ อีกหาบหนึ่งหมด เออ มันก็งามอยู่ด้วยเขาก็ได้ อืม งามอยู่ด้วยเขาก็ได้ ตัวนี้นี่โอ้มีน้ำตัวนี้ต้องปล่อยน้ำออก ให้นี่มีน้ำ อีก สิบสิบมาเกี่ยวพี่น้อง สิบสิบมาก็เกี่ยว ต้องลม มีน้ำ เกี่ยวเขายางน้ำแล้วต้องเลยปล่อยน้ำออกแล้วเนี่ย งามอยู่เขาก็ได้ พุ่นแหละฮอดเขตเป็นภูมิป่าเป้าพุ่นเลยพี่น้อง เห็ดบ่ได้หมดเดี๋ยวเห็ดบ่แตกเบื้องนี้ยังบ่ได้เห็ดซ้ำนี่ หมดก้าก่อน เห็ดบ่แตกซ้ำก้าหมดก็เลยหยุด ก็สั้นก็ได้หลายอยู่ ตกก้าน้อยโพด เลยเห็ดบ่แตกเห็ดบ่เบิด อืม ซอยกันซอยน้องถ้าทำก็มีแต่มันทีแลมาซอยเอื้อยซอยอ้ายอยู่พี่แหละแต่ละมือก็ได้ เกี่ยวเขาค้นเขา ตัดไม้ให้เขาเขาสั่งไม้สั่งหยังเผาถ่านก็ตัดขายให้เขา เรียกเพิ่นเห็ดน้ำอ้ายนี่แหละอ้ายพาเห็ด พอได้เงินซื้อกินซื้ออยาก ว้าไห้นี่แห้งน้ำลาย น้ำลายเลยไห้นี่
เดือยมันเจ้าเดี๋ยวว่าได้
น้ำไก่พี่น้องห้องยอกยอกคิดว่าจันพรกัดเพิ่น
ว่าอีหยัง
เบิ่งหันฟ้านาแลนากำมด
บุญบ่แล้ว เลือดย่อย
ไก่ไก่ล้านเตะมันวะ
เออมัน
ไก่ป่าป่ะนี่
เออ
แม่นแล้วว่าไก่ป่า
เออไก่พันแจ่เลย
เออไก่ป่ามันมาติดนะนี่ ไก่ ไก่ลาดเตะห้องออกออก
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่เด้เด้เด้นี่นี่มันนำมาสิมาเตะอีกแล้วนี่นี่ มาให้ห้องออกออกได้ตัวบางใหญ่หนึ่งเนาะ หันพี่น้อง พี่มาพี่ไรนี่ นี่โอ้ยไก่ผูบางใหญ่เตะมันชอบมันห้องหยอกหยอกมันสิตาย ป้าต้องมีแต่เลือดได้กี่ศพ โห อ้าวซับมาให้ดูดมือนั่น
เขาขี่ข้อ
เออเพิ่นเพิ่นเตี้ยๆหนึ่งเนาะ
เขาขี่ข้อเพิ่นเพิ่นเลยตาย
ตัวนั้นผูบักใหญ่หนึ่งเตะห้องตายไปดิหยอกหยอก
นึกว่ายังกัดเพิ่นซะดอก
อืม
มันบ่ป่งเลยแม่
<laughs> นั่งหลามันตัดอันใบมะขามต้มอาบเลยพี่น้อง
ดับไปเลย จะดับไปเลยพี่น้องเอ้ย ยอดแยดมันบ่ได้ยัง
ต้มน้ำห้อนอาบ ใบมะขามหญ้าหยุบ ประดงหมดลิ้นเพิ่นต้ม อาบน้ำต้มอาบน้ำธรรมดาบ่ได้อาบน้ำธรรมดาว่าเป็นตุ่มเพิ่นว่า
บ้าไปเลย
อาบแต่น้ำห้อนคู่มื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะ
เลยมาถึงช่วงหน้าหนาวแล้วไข้แน่พี่น้องถึกน้ำห้อนอยากให้เพราะอยากให้อยากฮ้อนพี่น้องเอ้ยอาบน้ำฮ้อน
อืม อืม อืม
อาบไปยังฮ้อนคือเก่าอยู่เว้นมันเย็นว่ะ
อืม หน้าหนาวใครอยู่ดอกสิต้มน้ำอาบเลย
เออเออหน้าหนาวแล้วมีแห้งแน่ว่ะเออยาดอกว่ะอาบน้ำต้มกะ
อืม อืม
จนมันเหี่ยนไปเลยพี่น้อง
อันตัดต้มน้ำอาบแล้วสินี่นะ
เออแต่ละต้นมันเหี่ยนไปเลยนี่นะ
เออ
จนยื้อมาถึงแล้ว
ทางนี้ก็หาบเขามาเลย หมดแล้วมันบ่บาดนี้ จบบริบูรณ์ สองสี่หก สองสี่หกเจ็ด สิบไปหมัด อืม เขากันนะอยู่ได้เป็นหมากหรือได้ดกอยู่ได้
อืมดกอยู่
เออบไดรีบเบงอยู่เขานะ
มันบ่คือคือคือต้นคือก้อน้อย
เอองามอยู่เขา
อืมมันสิได้ได้
เออบไดขี้ไล่เขางามอยู่เบงอยู่ได้เขานะ นี่หม้อน้ำห้อนนั่งหล่าพี่น้องพี่ กระถางว่าไงต้มคูมือแล้วต้มอาบนะเศร้าแรง ต้มน้ำอาบมา งายบใบมะขาม แล้วก็ประดงมะลีนประดงมะลีนมันอยู่ใน กลางบ้านกลางหยังหนนะใบมันคือใบผักแวนนะนะพี่น้อง มาต้มอาบก็เศร้าคันเศร้าหยังแบบมันยุบ เป็นตุ่มเป็นหยังนะคนเป็นโรคภูมิแพ้นางหลา จะได้ซื้อยาปีมาให้เพิ่นกินแหละยาแก้แพ้กับยาอาปี มาให้เพิ่นอีกมื้อหน้าพุ่นละ จะมาให้กิน อ้าวคลิปนี้แกแม่มอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า
บายพี่น้อง
อ่าบ๊ายบายพี่น้อง
<laughs>